หนังสือก็อยู่ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกคนเด้อ อ่า เก่าไปใหม่มา เก่าอยู่ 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 <laughs> เก่าอยู่ก็คือพระอยู่ <laughs> พระยังไม่ไปไหนเลยเว้ย โอ้ย ยังไงเนาะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะพี่นะ กดติดตามเงียบปิดเลย เป็นห่วงมาก เป็นห่วง เป็นห่วง เป็นห่วงว่าตัวเองจะเหนื่อยครับผม จะเหนื่อยจะล้าครับผม ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกพี่ ทำแล้วก็เงียบบางลงไป นี่เลยครับ บางคนเขาท้อเพราะว่า ท้อก็เพราะว่าการทำอะไรบางอย่างแล้วมัน มันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วมันประสบความสำเร็จง่าย ยาก ยากบ้าง ยากจนเรา เราเหนื่อยนะ เหนื่อยนะครับผม เหนื่อย บางคนที่ว่าทำทำทำ เออ เฮ้ย ยิ่งทำแล้วก็ไม่ยิ่งไม่ไปนะ บางคนก็เหนื่อย เขาก็ไม่อยากจะทำพี่ มันมีนะ มันมีเยอะนะพี่นะ เหมือนพี่ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่เคยทำไหม พี่เคยตั้งใจทำอะไรไหม ตั้งใจทำอะไรแล้ว พี่สำเร็จพี่ก็ดีโอเคไปนะพี่นะ แต่ว่าถ้าพี่ทำแล้วพี่ไม่สำเร็จนะพี่นะ โอ้โคตรเหนื่อยเลยพี่โคตรเหนื่อยพี่เนาะ ใช่ไหม เหนื่อยนะพี่เนาะ เวลาเรา เราทำอะไรไม่สำเร็จมันเหนื่อยแบบ อืม แล้วก็ อ่า ผม ผม ผมไม่ได้ว่า ว่าผม ผม ผมก็ตั้งใจ ตั้งใจรอ จะตั้งใจทำนะครับผม ให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่นะ ผมก็ทำคลิป คลิปเกี่ยวกับพระนะพี่นะ ปล่อยชะ พระเช่าอะไรพวกนี้นะ หนังสือหนังสือบางทีผมก็อยากสอนนะพี่นะ แต่บางทีมันวิวมันยอดวิวไม่ขึ้นนะพี่นะ ผมก็ไม่ ผมไม่ได้ ผมก็อยากให้ดู แต่ว่าบางทียอดวิวไม่ขึ้นผมก็ มันไม่ใช่ทางเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะพี่นะ พระก็คือพระนะพี่นะ บางทีเราน่ะ เรา เราต้องการในสิ่งที่เราต้องการนะพี่เนาะ แต่มันไปยากลำบาก มันก็เหนื่อยนะพี่เนาะ เราพยายามทำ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  แต่มันไม่ปีได้นะ หยุดปื๊ดหยุดปัด <laughs> ผม ผมไม่ได้หวังว่าอะไรมากมายพี่ ผมหวัง หวังแค่ว่าจะทำในเวลาที่ว่าเราว่างๆ ในเวลาเราที่ ไม่มีอะไรทำ นะพี่เนาะ ดีกว่ามานั่ง ถอนหัวงอกตัวเองเล่น <laughs> อ่ามันก็ถือว่าเป็นเวลาเวลาช่วงหนึ่งที่เราเรา เราใช้ทำอะไรได้นะพี่นะ อ่าสมมติว่าเหมือน เรื่องเกี่ยวกับการบูชาพระนี่พี่นะ ผมก็ไม่ได้หวังว่า ใครเขาจะมา เฮ้ยเอาองค์นู้นเอาองค์นี้องค์นี้ปิดปิดองค์นู้นตลอดนะพี่นะเพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีพี่มันไม่ได้อยู่แล้วผมรู้ครับผมเข้าใจพี่ เพราะว่า เงินพี่มันหายาก ใครเขาก็อยากได้แล้วพี่อยากได้พระอยากพระองค์สวยๆที่ไปบูชาไปอะไรไว้ พระผมมันก็เก่าลงเรื่อยๆคนปิดคนอะไรบ่อย บิดบ้างไม่บิดบ้างอะไรบ้างก็ไม่ไม่ ผมก็ไม่ได้หวังว่าจะอะไรมากเพราะว่า ถ้าใครสนใจพระจริงเขาจะ ไอ ดี ไลน์ไปเยอะๆแล้วก็ไปทักไปถามเอาจริง อ่า แต่นั้นผมไม่ได้นี่นะครับผมเพราะว่าผมน่าจะเข้าใจในการเงินของณปัจจุบัน ว่าการเงินของเรามันแย่เออจะใช้เงินฟุ่มเฟือยก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่ อ่าเราก็ปรับปรุงใหม่ แล้วก็อย่าใช้ อย่าใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือยเกินไป อยู่ในกรอบตัวเองอยู่ในความคิดของตัวเอง อ่าปรับปรับปรับความ อันนี้ของตัวเองใหม่ว่าเออ เราควรใช้จ่ายเท่านี้นะ เราควรกินเท่านี้นะ แต่บางอย่างเราเราเราชอบเราก็อันนี้ เหมือนบางที่ผมไปเห็นนะเออบางคนเขาควักตังออกมาเช่าพระองค์ละ สี่ห้าพันสามพัน เขามีตังค์ <laughs> ง่ายๆไม่ได้ว่าอะไรนะเขาพอมีพอกินแล้วมั้ง แล้วก็เขาเจอของที่เขาชอบด้วย ใช่ป่ะล่ะพี่เจอของที่เขาชอบด้วยแล้วเขาก็สนใจ ในสิ่งที่เขาชอบมันก็ถูกต้องของเขา อ่ะสำหรับผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะมีราคามากมายผมก็ให้ไป ไปบ้างหลุดบ้างเหลือพระบางๆนะพอพระไปบ้าง เก่าบ้างใหม่บ้างมาเรื่อยๆพี่นะ เอาวันนี้ผมก็มีพระ ใหม่ๆสักสองสามองค์มาให้ดูก่อน มาบูชาสี บางคนชอบก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรครับผมก็ผ่านไปได้ครับผมเพราะว่าจิตใจของเราไม่เหมือนกันครับผมความคิดของเราไม่เหมือนกัน มันต่างกันที่ ความคิดความอะไรบางคนศาสนาเหมือนกันศาสนาพุทธความรักความชอบของพระพุทธเจ้า องค์พระหนังสือผมยังอยู่นะพี่นะ ไม่มีใครซื้อผมก็ นี่ไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องห่วงพี่รับไปเลย อยากไปดูแลไป เก็บไว้น่ะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผมสักเส้นทางหนึ่งก็ได้ <laughs> เงินในกระเป๋าใครหนาก็รับไปช่วยผมหน่อยสักเล่มสองเล่มเนาะ เป็นการช่วยเหลือผมเพราะผมก็ ตั้งใจทำทุกอย่างให้มันเต็มที่แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อเพราะว่า ต้นทุนมันก็ชีวิตมันก็ต้องมีใช่ป่ะพี่นะ หนังสือมันต้องซื้อพระมันต้องซื้อ ปล่อยไปใช่ป่ะพี่นะ บางได้บางองค์ก็ปิดกลับมาอะไรนี่มันก็เหนื่อยในจิตใจของเรานะ โอ้ยพูดไปพูดมาก็เหมือนบ่นนะพี่เนาะ ผมจะพี่ดูพระนะพี่นะ ถ้าสนใจก็ ไอ ดี ไลน์มาครับพี่ศูนย์เก้าเก้าสี่ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งแปดหนึ่งนะพี่นะ ตรงนี้นะพี่นะ เป็นหลวงพ่อ ที่เนื้อ เนื้อลงยานะพี่นะ ดูดิ ลงจน ลงแมลงไว้นะพี่นะดูที่เดิมแมลงติดอยู่ตรงนี้นะพี่ ผมส่องดูโอ้ยแมลงติดมันก็ไม่ออกให้ผมเนาะ สงสัยท่านรีบกันเนี่ย ดึกดื่นนะพี่ ทำกันแบบเร่งด่วน ดึกดื่นเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันอะไรนะไม่ทันอะไร ลูกศิษย์ลูกหารับของนะพี่นะก็ลืมเอาออกมา บอกลูกศิษย์ลูกหามารับเยอะ ผมไม่บอกนะพี่หลวงพ่ออะไรนะพี่นี่อ่านเอา องค์นี้ผมให้ไปพี่ ร้อยห้าสิบพี่ อืม หนึ่งห้าศูนย์พี่ สวยนะพี่นะนี่นี่หนึ่งห้าศูนย์ มาดูกันต่อไปพระก็วนๆเวียนอยู่เนี่ยพี่นะ เจอพระองค์เก่าผมก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไม่ชอบใจผมพี่เพราะว่าพระบางองค์ก็ยังไม่ปิดไปก็ไม่มีคนปิดไงพี่นะถ้าพี่มาดูตามหลังพี่เห็นพี่ก็ปิดไปได้ผมก็ไม่ว่าอะไรพี่ก็ไอดีไลน์มาศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งแปดหนึ่งนะพี่นะถ้าพี่สนใจนะพี่นะสนใจก็มาปิดเอาได้ ชอบอะสนใจอะไรก็ปิดปิดเอาได้นะพี่นะนี่หนึ่งห้าศูนย์นะพี่นะ หลวงพ่อใหญ่พี่ ถ้าพาอยู่พี่ก็มาปิดเอาผมก็ไม่ได้ไอ้นี่นะ หลวงพ่อทันใจพี่ เนื้อว่านเนื้ออะไรไม่รู้นะครับพี่นะ สวยมาก หอมมะลึกกึก คงกระพันชาตรีป่ะพี่ นี่พี่อ่ะ ห้าศูนย์นะพี่ห้าศูนย์ไปผมให้ไป แต่พี่สนใจนะพี่นะ เวลามัน มันมัน บทมาแล้วพี่เอา เอาไป นี่พี่ ไม่ค่อยมีใครปิดให้ผมเลยเนี่ย เอา ห้าศูนย์เหมือนกันพี่เอา ผมมาด้วยความเหนื่อยล้าพี่ ผมเดินทางมาไกลพี่ เดินทางมาไกลบางทีก็เดินไม่คุ้มนะพี่เนาะ มนุษย์เราก็เหมือนพี่อะบางทีอะ พี่เคยเดินไหม เธอจะไปหาอะไรแล้วพี่ไปเดินไปแล้วมันก็เหนื่อยเปล่าๆพี่ เอาไปสามศูนย์พี่ เหนื่อยเปล่าพี่บางทีมันก็ท้อ แต่ก็ต้องทำพี่ หนึ่งยอดวิวก็ไม่ขึ้น การรับชมก็ตกลงเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไร